ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เก่าแล้วจะมาพูดถึงย้อนเวลารีวิวเกมเก่าฉบับกลับไปเล่นใหม่ค่ะ ตอนที่ 2 ระเบิดพลังคอสโม ระเบิดความร้อนในหัวของคุณ ระเบิดความหัวร้อนนั่นแหละ Saint Seiya 2 นะคะ บนเครื่อง Famicom ในปี 1988 ค่ะ แอคชั่นเกมนะคะที่เอาเนื้อเรื่องการ์ตูนยอดนิยมอย่าง Saint Seiya เนี่ยมาให้เราได้เล่น โดยเฉพาะในภาคนี้ค่ะมันเป็นภาคที่ 2 แล้ว เขาเนี่ยก็จะจับเอาช่วงบอลเซนทั้ง 5 ตะลุย 12 ปราสาททองคำซึ่งตรงนี้มันเป็นน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่พีคที่สุดของการ์ตูนเรื่องนี้เลยค่ะ เกมนี้ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นเกมที่แบบได้รับความนิยมมากๆค่ะ เรียกได้ว่านักเล่นเกมในยุค 80-90 เนี่ยจะต้องเคยมีประสบการณ์ในการฝ่าด่าน 12 ปราสาทกันมาแทบทุกคนค่ะ ระบบการเล่นเกมนะคะก็คือจะเป็น Action 2D แล้วก็เข้าไปต่อสู้กับโกเซนประจำปราสาท แล้วก็จะเปลี่ยนระบบกลายเป็น Turn Based ค่ะ แบบใส่คำสั่งซึ่งมันก็ไม่ซับซ้อนมากค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเราเนี่ยไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็สามารถเล่นได้ค่ะ ส่วนจุดเด่นในเกมนะคะ คือมันแบบมีตัวละครให้เลือกด่านเนี่ยตามฉาก 4 คน 4 แบบอะค่ะ ซึ่งการบังคับเนี่ยก็จะต่างกันเล็กน้อย เช่นเซย่าเนี่ยก็จะมาตรฐาน ชุนก็จะโดดสูง ในขณะที่ชิริวเนี่ยจะช้ากว่าเพื่อนเป็นต้น แล้วก็จุดเด่นในการเล่นเกมนี้นะคะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีแบบพื้นฐานความรู้ในการ์ตูน Saint Seiya ในระดับหนึ่งด้วยอะค่ะเพราะถึงแม้ว่าเราจะเอาตัวละครไหนไหนๆก็ตามสู้กับโกเซนประจำปราสาทก็ได้ แต่การเลือกตัวละครที่ถูกต้องตามเนื้อเรื่องค่ะ จะทำให้เราเนี่ยสู้ง่ายมากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แถมยังมีตัวละครที่เสริมเกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยฟื้นพลังด้วยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครเนี่ยอ่านการ์ตูนมาก่อนเนี่ยมีฟินแน่นอนนะคะ เมื่อชุนล้มแล้วก็มีหน้าอิกิลอยออกมาอะไรเงี้ย <laughs> พูดภาษาญี่ปุ่นกับเสียงตืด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 อะไรเงี้ยแค่นี้ก็ฟินหนักแล้วค่ะ กราฟิกสมัย Famicom 8 บิตเนี่ยแต่ว่าการแสดงภาพของเซย่าถือว่าทำได้ดีนะในยุคนั้นในเวลานั้นนะคะถึงแม้จะถึงตอนสู้บอสก็ตามอ่ะจะเป็นแค่แบบแสงกระพริบปิ๊บปิ๊บวับวับอะไรเงี้ยให้กับผู้เล่นเดิน ภาพแบบผู้เล่นแบบเติมภาพจินตนาการเอาเองอะค่ะนะคะในระหว่างช่องว่างวิบวิบวับวับนั้น และแล้วสุดท้ายค่ะความยากระดับแบบ อยากต่อยแบบหมัดดาวตกใส่ตลับเลยนะคะที่ยากเนี่ยก็คือระหว่างทางเดินไปปราสาทอะ ฉากพิเศษที่แบบ ที่ซ่อนในการต่อสู้อะ การกระโดดก็ยากมากแล้วก็ทุกครั้งที่พลาดเนี่ยมันจะให้เรากลับไปเริ่มต้นใหม่ จนสุดท้ายเนี่ยก็ตาย พอตายก็ไม่มีที่ save นะต้องใส่ password เอาคือเรียกได้ว่าคนสมัยก่อนนะคะกว่าเขาจะเล่นเกมผ่านด่านแต่ละฉากเนี่ย เลือดตาแทบกระเด็นเลยค่ะนะต้องมีความอดทนที่สูงมากๆนะนึกสภาพดูค่ะว่า กระโดดกระโดดกระโดดเกือบถึง ตาย แล้วทั้งหมดนั้นก็ กลับมา ที่ไตเตอร์ คือแบบ แล้วก็มานั่งกรอก password เป็นภาษาญี่ปุ่นที่เยอะมากๆแล้วก็ค่อยๆเดาว่าแบบคือถ้าใครจำได้เนี่ยก็จะเดาว่าภาพเหล่านี้ก็จะหลอนกันมาวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้แบบว่าคอสโมเนี่ยรวมขึ้นไปอยู่บนหัวนะคะจนร้อนหัวจนแทบอยากจะระเบิดออกมาใส่ตลับเกมกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ขนาดเก่ารันเล่นแบบว่ามี save stat นะเก่ารันยังหัวร้อนนะ <laughs> ยอมรับว่าแบบเฮ้ยเล่นแล้วโมโหจริงๆนะโมโหมาก โดยรวมเกมนี้นะสำหรับเกาลัดถือว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆแล้วมันสนุกอะ่ะในเวลานั้นน่ะมันสนุกนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเวลามันผ่านไปอ่ะเกมนี้มันก็ยังเล่นได้อ่ะค่ะและก็คงความสนุกอยู่ในเวลานี้ด้วยค่ะก็เล่นเอาไปก็เพลินนะเพลินๆอย่าคิดจะเอาจริงเอาจังนะไม่งั้นเดี๋ยวหัวร้อนอารมณ์เสียอีก ก็ไม่แปลกใจนะคะที่เกมนี้เนี่ยจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน เกาลัดให้8เต็ม10ค่ะคอสโมเนี่ยพลุ่งพล่านความเดือดเนี่ยความเดือดดาลเนี่ยถาโถมมากนะคะเพื่อรอเจอหน้าพี่ฮะ มาปลอบประโลมสู้ๆจ้ะ เกาลัดผู้ถือครอบครองบอลครอสกลุ่มดาวลูกไก่ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาเมาให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ